พี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มวยทูศุกร์ที่ยี่สิบ
ครับผม
นะครับก็คู่มวยก็ยังอัดแน่นแล้วก็เลือกยากเหมือนเดิม
ครับผม ใช่
อ่าไล่เรียงกันหน่อยพี่คู่แรกใครเจอใครครับ
ครับศึก ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์ศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิกรังสิตคู่ที่หนึ่งเปิดหัวนะครับรับชมได้แต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ พร้อมรบนอนพหิรันพร้อมรบสีโอปอ
อืม
เจอกับวัฒนาวออุชาเปลี่ยนสีเสื้อใหม่เป็นเสริมพรวิวัฒน์นะครับคู่นี้เป็นมวยฝีมือกับมวยเข่า
เออ
นะครับ วัฒนานี่สูงยาวส่วนเจ้าพร้อมรบนี่ก็รูปร่างก็สมส่วนเป็นมวยเตะต่อยตั้งรับนะครับในไล่แขนมีหมัดนะครับส่วนเจ้าวัฒนานี่เดินแทง
ครับ
มาสายลูกเดินแทง
อืม
นะครับก็คู่นี้ก็ต้องบอกว่าต้องจับตาครับเพราะเป็นคู่หนึ่งของ ทู โฟร์ ยู ที่ชอบพลิก
อืม
ครับพลิกได้พลิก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 ได้คู่นี้พลิกได้นะก็เป็นคู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่สององซานสอจิตพัฒนาจะเจอกับยางดำ พุ่มพันม่วงนะครับก็ พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เจ้าองซานมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ลดจุดสี่ชิวๆนะครับส่วนเจ้ายางดำก็มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ลดจุดสองครับทั้งคู่ก็เป็นมวยรูปร่างไม่สูงมวยพันเตี้ยนะครับก็คู่นี้ น่าจะดูเดือด ต้องบอกว่าดูเดือดมีแตกมีนับมีน็อกต้องจับตาครับคู่นี้ครับนะครับส่วนคู่ที่สามของรายการรองคู่เอกนะครับช่อง ทู โฟร์ ยู ทายาทมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงหรือทายาทอประเสริฐนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ทายาทมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลดไปหนึ่งปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยนะครับ พิกอามา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ก็ลดไปหนึ่งจุดลดลดลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับคู่นี้เป็นมวยสูงยาวทั้งคู่ เจ้าเนี่ยเป็นมวยฝีมือ
อืม
มวยฝีมือส่วนเจ้าเนี่ยรู้อยู่แล้วพวกเดินชนน่ะหลับตาชนแทงชนจับในล็อกลัดมัดตีนะฮะก็ต้องดูว่าทายาทเนี่ยหายไปนานจะแผ่วไหมนะครับคู่นี้สนุกอีกแล้วครับติดตามครับครับคู่เอกของรายการครับ ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์ ก็เป็นยอดพจน์ ยอดพจน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับต่อน้ำหนักให้กับเจ้าเพชรไทยแลนด์หนึ่งปอนด์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด เมื่อเช้ายอดพจน์ก็มา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้า นะครับก็ ลดไปลดได้ผ่านตาชั่งมาที่เรียบร้อยส่วนเจ้าเพชรไทยแลนด์ก็ชิวๆนะครับผ่านไปที่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับก็คู่นี้ต้องบอกว่าเก๋า เก๋ากระดูกมวยแข็งโป๊กต้องอยู่ที่ยอดพจน์ส่วนไฟแรงนะครับแล้วก็ได้หนุ่มก็อยู่ที่เพชรไทยแลนด์ คู่นี้ ออกได้ทุกอย่างถ้าเจ้านี่หมดเจ้านี่แผ่วนะครับเพชรไทยแลนด์ตื้อไปเรื่อยๆตื้อไปเรื่อยๆตื้อไปเรื่อยๆยอดพจน์หมดก็เสร็จได้แต่ถ้ายอดพจน์ไม่หมดยอดพจน์ตั้งรับเตะซ้ายเพชรไทยแลนด์เข้าเข้าเหลี่ยมตีนซ้ายเมื่อไหร่ก็เสร็จคู่นี้ก็จับตาครับอยู่ที่ปลายๆว่ายอดพจน์จะหมดไหมนะครับ ครับนี่คือสี่คู่หนึ่ง สอง สาม สี่คือถ่ายทอดทางช่อง ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์ครับหลังจากช่อง ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์เราก็เปิดมาที่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า Muaythai2000 แล้วก็อ่า YouTube มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับคู่ที่ห้าของรายการสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group จะเจอกับศักดิ์ศรี ปอกาละปอกาลยานานะครับปอกาลยานานะครับพิกัดอ่าหนึ่งร้อยสามสิบเมื่อเช้าสองฝั่งโขงมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด ลด หนึ่งจุดแปด ผ่านตาชั่งที่เรียบร้อยส่วนเจ้าศักดิ์ศรีมาหนึ่งร้อยสามสิบพอดีคู่นี้ก็เป็นอันนี้เป็นมวยเข่านะครับซ้อมอยู่ เอฟ เอ Group เป็นมวยเข่าส่วนเจ้าศักดิ์ศรีนี่เป็นมวยสูงยาวฝีมือก็มีเข่าในนะครับก็ถ้าพูดถึงกระดูกมวยศักดิ์ศรีกระดูกมวยดีฝ่ากระดูกมวยดีฝ่าเจ้าสองฝั่งโขงนะครับแต่เรื่องความแข็งแรงก็จะอยู่ที่สองฝั่งโขงนะครับคู่นี้ก็สนุกอีกครับติดตามครับครับคู่ที่หกของรายการเพชรวันแมนสอรัตโนนะครับจะเจอกับพันมงคล บี เอส มวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทั้งคู่ก็ผ่านตาชั่งไปที่เรียบร้อยนะครับเจ้าเพชรวันแมนมาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดพอดีส่วนเจ้าพันมงคลก็มา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง ลด หนึ่งจุดสอง ก็ผ่านตาชั่งไปคู่นี้ก็ต้องบอกว่า อันนี้เป็นมวยข้ามศึกมาครั้งแรกนะครับข้ามศึกมาครั้งแรกก็มาเจอกับเจ้าเพชรวันแมนก็ให้จับตาครับคู่นี้ให้จับตาครับอาจจะมีนับมีน็อกเกิดขึ้นได้ครับนะครับ
มวยอะไรครับคู่หกอะครับ
คู่หกนี่เพชรวันแมนนี่ก็เป็นมวยเตะต่อย
ครับ
เป็นมวยเตะต่อยหนักนะครับส่วนเจ้าพันมงคลนี่ผมยังไม่เคยเห็นแต่รูปร่างดีมากใหญ่กว่าเจ้าเพชรวันแมนนะครับคู่นี้จับตาดีๆครับมีนับมีน็อกได้ได้นะครับครับคู่ที่เจ็ดของรายการรองคู่เอกนะครับรับชมทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า Muaythai2000 ก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้จะเจอกับขุนศึก เพชรยินดีอะคาเดมี่บางคนงงว่าขุนศึกไหนนี่ก็คือขุนศึกหนุ่มพรเทพนะครับตอนนี้ก็ มา ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่เรียบร้อยแล้วนะครับพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เจ้าก้องบุรพามา หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่ง ก็ลดไปจุดหนึ่งนะครับส่วนเจ้าขุนศึกมา หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ก็ลดไปจุดสอง ลดชิวๆผ่านตาชั่งที่เรียบร้อยทั้งคู่คู่นี้เคยต่อยกันมาหนึ่งครั้งเคยต่อยกันมาหนึ่งครั้งที่เวทีมวยราชดำเนินขุนศึก สองยกเป็นต่อแล้วนะครับช่วงนั้นเป็นต่อแล้วแล้วก็ไปโดนเตะขาสะดุ้งแล้วก็โดนเจ้าก้องบุรพาเหวี่ยงหมัดคอสเข้าไป หล่นนะครับก็ต้องให้จับตาดูดีๆครับถ้าต่อยไม่หล่น เจ้านี่ก็อาจจะเหนื่อยพุงอาจพุงพุงอาจจะทะลุ หรือว่าขาอาจจะหัก
อืม
คางอาจจะคางอาจจะดอกนะครับต้องจับตาดูดีๆครับคู่นี้ก็สนุกอีกครับเพราะงวดก่อนก็ต่อยกันได้สนุกมากครับนะเปิดเกมกันตลอดนะครับจับตาดูดีๆครับคู่นี้ครับครับคู่เอกของรายการก็เป็นเจ้าเพชรศิลาเพชรศิลานะครับวออุรชานะครับวันนี้จะเจอกับแชมป์ปูนเสือตัวที่สิบเก้าก็คือมหาสมุทรสิบแลมโบอีสานพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เจ้าเพชรศิลามา หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ลด สองจุดห้า นะครับส่วนเจ้ามหาสมุทรมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดจุดสอง ทั้งคู่ก็ผ่านตาชั่งเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ต้องจับตาดูครับระหว่างมวยฝีมือกับมวยเข่านะครับมวยเข่ามีศอกนะครับรูปร่างดีของเจ้าเพชรศิลานี่เตะซ้ายตั้งรับดีนะครับในไล่แขนเก่งนะครับก็ต้องจับตาดูครับว่า คู่นี้ ผมบอกว่าสนุกแน่นอนนะครับผมก็ดูไม่ออกว่าใครเก่งกว่าใครนะครับคู่นี้สนุกแน่ครับครับนี่ก็คือคู่มวยในรายการนะครับทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นี่จะถ่ายทอดทาง ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับแล้วก็มีมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า Muaythai2000 ถ่ายทอด คู่กันไปหลังจากถ่ายทอดช่อง ทู โฟร์ ยู เสร็จนะครับ เราก็มาดูต่อได้นะครับ ที่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า Muaythai2000 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นี่ก็คือคู่มวยในรายการทั้งหมด สิบ คู่นะครับ ของวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิกรังสิต
ขอบคุณคร
ครับ ฝากติดัตามด้วยครับ
บ
แฟนมวยทางบ้านและก็แฟนมวยที่จะเข้ามาดูทางเวทีนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ